เรามาท่องกอไก่กันนะ แต่ว่ากอไก่หายหมดแล้ว เริ่มมาจากคอควายเลย คอควายเข้าหน้า คอคนขึงขังคอละคังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามทีชอกเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันธ์ ตอประตักหุนหันถอทันฐานเข้ามาลอง ทอนางมนโทหน้าขาวนี่เห็นยังต่อผู้เฒ่าเดินย่อง <coughs> ผู้เฒ่าเดินย่องนะเนี่ย
หนึ่ง
นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ต่อเต่าอะไรครับต่อเต่าหลัง ตุงทอถุงแบก
คน
ขน ทอทหารอด
คน
ทนทอทงคนนี้ ยม นอหนูฝัก ควาย บอใบไม้ทับ ถม ปอปลาตา กลมพอพึ่งทำ พอพึ่งทำ ทำรัง ฟอฝาทนทานพอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึก คึกอะไรครับคึกคักยอยักษ์เขี้ยว
ใจ
เขี้ยวใหญ่ รอเรือพาย รอเรือพาย พายไปรอลิงไต่ ลิงไต่อะไรครับ ไต่ราว วอแหวนลงยาสอสาราเงียบเหงา สอบอฤาษีหนวดหนวดอะไรครับ
หนวดยาว
หนวดยาวสอเสือดาวขนองพอหีบใส่ ผ้าชอจุฬาท่าพยองออ่างเนื่อง นองฮอนฮูกตา โตเย่จบแล้ว